สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับหมอนิ่มอีกแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นการดูดวงโดยรวมนะคะ โดยเฉพาะไพ่หมอนะคะ จะไม่เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ ขอให้คุณรับพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่ไป อันไหนไม่ดีไม่ใช่ทิ้งไว้นะตรงนี้นะคะ วันนี้จะเป็นการดูดวงนะคะ ประจำเดือนเนาะกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ของชาวราศีมังกรนะคะ หากใครที่เข้ามาเห็นในคลิปวิดีโอนี้ราศีมังกรนะคะเม้นรับกำลังใจพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่นะคะ รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นค่าครูให้หมอนิ่มสักนิดนึงนะคะ จะเป็นการดูดวงในเรื่องการงาน การเงินสุขภาพความรักโชคลาภนะคะ หรือไพ่อยากจะสื่อหรือเตือนอะไรก็ขอให้ดึงดูดออกมาด้วยความแม่นยำสำหรับคนที่เกิดราศีมังกรนะคะ ประจำเดือนกุมภาพันธ์เนาะ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะคะ การดูดวงการดูดวงโดยรวมแบบที่หมอบอกนะคะ ไม่เจาะจงใครเนาะ อธิษฐานจิตทำสมาธินะคะ ดึงดูดแต่พลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่ไป อันไหนไม่ดีไม่ใช่ทิ้งไว้นะตรงนี้นะคะ เป็นการดูดวงโดยรวมประจำเดือนเนาะ สิ่งที่หมอบอกค่ะ เม้นรับแต่พลังงานกำลังใจด้านที่ดีไปนะ อธิษฐานจิตทำสมาธิให้เรียบร้อยนะคะสำหรับชาวราศีมังกรนะคะ ที่เข้ามาเห็นในคลิปวิดีโอนี้ อธิษฐานจิตเรียบร้อยแล้วหมอขออนุญาตดูดวงเลยนะคะ เปิดรับแต่สิ่งที่ดีพลังงานด้านที่ใช่ค่ะ ในช่วงนี้นะหมอต้องบอกในช่วงต้นเดือนเนี้ยคุณต้องรับภาระแบกรับภาระหนี้สินนะคะ แม้กระทั่งภาระในเรื่องการงานนะคะ การงานความรักค่อนข้างจะหนักอึ้งนิดนึงในช่วงนี้นะคะสำหรับชาวราศีมังกรรู้สึกว่าท้อใจเบื่อนะคะ อยากจะไปที่ไหนสักที่หนึ่งสักพักให้รู้สึกโล่งโปร่งสบายคุณเดินทางได้เลยเนาะสิ่งที่หมอบอกมันจะได้มีพลังงานกำลังใจด้านที่ดี ในช่วงนี้ต้องมีสตินะคะ อยู่กับปัจจุบันให้มาก อย่าไปเครียดหรือตึงเครียดมากเกินไป หรือไปดึงพลังงานของคนอื่นที่พูดนะคะ หรือว่าเราไปฟังในเรื่องของชาวบ้าน หรือว่าเรื่องที่เจ้านายดุด่าว่าคนนู้นคนนี้มามารับฟังมากเกินไปจนคุณเกิดความทุกข์เองนะคะ แต่ตัวคุณนะคะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงในช่วงในช่วงของปีนี้นะคะ อาจจะมีการได้เลื่อนตำแหน่งนะคะ หรือว่าปรับเงินเดือนขึ้นเนาะหรือว่าบางคนบางกรณีมองไว้แล้วมีเกณฑ์เป็นไปได้ที่เจ้านายเรียกพูดคุยนะคะ อาจจะมีเกณฑ์ได้โยกย้ายตำแหน่งนะคะ หรือว่าปรับฐานเงินเดือนนะคะ หมอขอเป็นกำลังใจให้สำหรับชาวราศีมังกร สู้หน่อยอดทนหน่อยนะคะ เหนื่อยหน่อยแต่มันแก้ไขหรือปรับปรุงได้บักหนักนิดเบาหน่อยอภัยให้กันนะคะ เลิกพูดจาหรือเลิกไปว่าร้ายใครนะคะ พูดดีคิดดีมันเป็นสีกับตัวคุณเองนะคะ สิ่งที่หมอจะจะบอกเนาะสำหรับชาวราศีมังกร มาดูในด้านของความรัก ความรักช่วงนี้อดรนทนไม่ไหวนะคะ มีปากมีเสียงหรือว่าขัดใจอะไรกันมา หรือว่าแบกรับภาระอะไรหนักๆมากเกินไป ว่าจะเป็นภาระหนี้สินเหมือนที่หมอนิ่มบอกไป ช่วงนี้ต้องเคลียร์ตัวเองให้ดีๆนะคะ อะไรที่สมควรใช้จ่ายอะไรไม่สมควรใช้จ่าย ลดภาระแบ่งเบาคู่ชีวิตนิดนึงในช่วงนี้ เพราะบางทีอาจจะเกิดจากตัวเราเองที่เป็นฝ่ายผิด หรือเกิดจากตัวคู่ของเราเป็นฝ่ายผิดที่ใช้เงินเกินตัวก็ได้เนาะ สิ่งที่หมอบอกหรืออะไรที่ลดภาระรายจ่ายที่มันไม่ใช่ไม่ดี มันจะได้ไม่ต้องตึงเครียดมากเกินไปหรือบางคู่บางกรณีอาจจะมีสภาวะแทรกซ้อนในเรื่องของบุคคลที่สามเข้ามาแทรกแซงในความรักทำให้เรารู้สึกไม่สบายใจ หรือเราตังหงิดตังหงิดใจว่าเอ้ยมันอาจจะใช่ก็ได้เนาะสิ่งที่หมอบอกหรือบางคนบางกรณีอาจจะเดินมาสุดซอยแล้วค่ะถึงทางตันและต้อง move on หรือว่าต้องรักตัวเองหรือว่าเกิดการหย่าร้างลักษณะประมาณนั้นเนาะสิ่งที่หมอบอกก็ขอให้มีกำลังใจพลังงานด้านที่ดีหรือบางคนปิดบังซ่อนเร้นสิ่งที่ไม่ดีนะคะหรือไปทำผิดพลาดมาในเรื่องของชีวิตคู่นะคะหรือว่าการเจ้าชู้นอกใจเนาะสิ่งที่หมอบอกมาดูในด้านของคนที่โสด ไม่สนิทความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเนี่ยหมอบอกว่าช่วงเนี้ยคุณนะคะมีความสวยความหล่อในตัวเองนะคะไม่ว่าจะเป็นหญิงเป็นชายเข้ามาเห็นในคลิปวิดีโอนี้คุณดูได้หมดนะคะพราวในตัวคุณนะคะการงานหน้าที่ตำแหน่งนะคะแต่งตัวดีดูดีนะคะช่วงนี้อาจจะเชิดหน้าเชิดหน้าตัวเองนิดนึงเพราะมีความสวยหรือมั่นใจในตัวเองสิ่งที่คุณทำนะคะสิ่งที่หมอบอกแฟนเก่าอาจจะมีเกณฑ์การ return หรือกลับมาหรือบางคนบางกรณี move on นะคะอาจจะเจอคนใหม่ที่แบบว่าเด็กกว่ามาจีบก็ได้นะสิ่งที่หมอบอกค่ะเม้นรับจากกำลังใจพลังงานด้านที่ดีสำหรับคนที่โสดสนิทนะคะมีเกณฑ์บาดแผลที่เจ็บปวดกับความรักครั้งเก่านะคะหรืออยากไม่อยากเริ่มต้นใหม่กับใครยังกลัวหรือตัดสินใจไม่ได้หรือมีความประหม่าว่าถ้าเกิดคบแล้วหรือว่าถูกใจใครแล้วเขาจะเจ้าชู้นอกใจอีกไหมหรือเขาจะทำให้เราเจ็บปวดเสียใจไหมหมอมองว่าคุณเคลียร์ตัวเองก่อนกลับมารักตัวเองให้มากโฟกัสในจุดที่เป็นอยู่เดี๋ยวทุกอย่างมันจะดีเองไม่ต้องไปกังวลหรือวิตกกังวลเกินตัวถึงเวลามันมาในเวลาที่ใช่แล้วถูกต้องนะคะคนที่มีคู่ยังไม่มีคู่เนาะไม่เป็นไรไม่ต้องไปเครียดนะคะอ่าในเรื่องสุขภาพนะคะในช่วงนี้ระวังกล้ามเนื้ออักเสบนะคะทานน้ำน้อยเจ็บปากนะคะหรือต้องมีเกณฑ์ไปถอนพันถอนฟันผ่าฟันคุดลักษณะประมาณนี้นะคะหรือว่าระบบไมเกรนหมุนเวียนโลหิตช่วงนี้เจ็บปวดศีรษะบ่อยนะคะหรือว่าปวดเมื่อยเนื้อตัวคอบ่าไหล่นอนไม่หลับพักผ่อนไม่เพียงพอเป็นไปได้บางคนระบบลำไส้กินเท่าไรไม่ขับถ่ายนะคะให้ระวังไว้ดีไปตรวจเช็คสุขภาพร่างกายหน่อยค่ะมาดูในด้านของอ่าเรื่องการเงินเนาะสิ่งที่หมอบอกก็คือลดภาระรายจ่ายที่ไม่ต้องจำเป็นต้องใช้แบกรับมากเกินไปปล่อยวางแล้วจะดีนะคะและมีการปรับฐานเงินเดือนที่หมอบอกอาจจะมีเงินก้อนเข้ามาช่วยเหลือหรือสนับสนุนในช่วงนี้มีโชคจากยวดยานพาหนะบ้านที่อยู่อาศัยนะคะหมอบอกไว้ก่อนเนาะแล้วก็พูดดีคิดดีปฏิบัติดีในช่วงนี้ทำบุญทำทานนะคะบริจาคน้ำเปล่าก็จะดีนะคะในช่วงนี้ถ้าเกิดใครติดขัดนะคะไปบริจาคน้ำเปล่าหรือว่าเติมน้ำมันตะเกียงหรือว่าไปบริจาคเงินนะคะเติมน้ำมันรถให้กับตามมูลนิธิต่างๆก็ได้นะคะเป็นบุญกุศลเช่นกันเนาะสิ่งที่หมอบอกคุณจะได้มีความโชคดีนะคะเนาะในช่วงนี้นะสิ่งที่ต้องระวังก็คือระวังคนในครอบครัวแฟนสามีนะคะหรือว่าเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงนะคะฉับพลันเนาะสิ่งที่หมอบอกการหย่าร้างลักษณะประมาณนั้นเนาะก็ขอให้มีแต่สิ่งที่ดีๆพลังงานด้านที่ใช่อันไหนไม่ดีไม่ใช่ทิ้งไว้นะตรงนี้หมอเป็นกำลังใจให้นะคะหรือว่าลดเดินทางเสี่ยงเกี่ยวกับสิ่งที่มันสูงอะค่ะอะไรที่มันสูงเนี้ยทำให้รู้สึกว่าอาจจะเกิดการ เขาเรียกอะไรอะพัดตกตกหล่นลักษณะประมาณนี้ให้ระวังไว้นิดนึงอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้เสมอแต่ต้องระวังและมีสติเนาะหมอเป็นกำลังใจให้นะคะขอให้คุณที่เข้ามาเห็นในคลิปวิดีโอนี้ของชาวราศีมังกรนะคะมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จสมปรารถนานะคะหยิบจับเงินล้านเงินแสนปลดภาระหนี้สินขอให้พบเจอคู่ที่ดีศีลเสมอกันนะคะได้สวมแหวนแต่งงานจดทะเบียนสมรสถูกต้องตามกฎหมายทั้งไทยและต่างประเทศนะคะหมอเป็นกำลังใจให้นะคะมีความสุขและอยู่กับปัจจุบันเดินทางสายกลางดีที่สุดนะคะลดละความเครียดความกดดันในตัวเองนะคะหมอเป็นกำลังใจให้นะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ